หลวงตาเดี๋ยวนี้มัน แก่เท่าไรแก่เท่าไรยิ่งแผนสูงขึ้นเรื่อยๆนะ นี่หูมันอยู่ฟากจรวดนู่นเพราะงั้นผู้พูดพูดต่ำๆเสียงเบาๆไม่ได้ยินต้องเสียงสบายดีนะเหมือนกับนิทานหลวงตากับเณรนั่น เข้าใจไหมนิทานหลวงตากับเณร นี่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นพูดเองเราเลยไม่ลืมนะขบขันดี ท่านพูดสบายแต่เราอดจะตายอดหัวเราะ ท่านมีพระหลวงตาองค์หนึ่งเลี้ยงเณรไว้นะ เณรนั่นก็คงเป็นเณรดื้อพอสมควรแหละมา ทีนี้พอเห็นหลวงตาองค์หนึ่งมา กราบพระที่ศาลา ไอ้เณรขี้ดื้อตัวนี้มันกระโดดลงไปหาหลวงตา หลวงตานั้นมาอย่างไงต่อไงมาถามบอกว่าจะมาเยี่ยมหลวงพ่อนี่ว่างั้น แล้วก็กระซิบ บอก หลวงตาองค์ที่มา เยี่ยมที่มาอยู่ศาลานะว่านี่ไม่ได้นั่นนะถ้าไปพูดหากับหลวงพ่อต้องพูดเสียงดังๆนะหลวงพ่อหูหนวกนะนี่ว่างั้นนะ หลวงพ่อหูหนวกพูดเสียงเบาๆธรรมดาไม่ได้ยินนะอย่างนั้นเหรออย่างนั้นเลยพอได้ความแล้วปั๊บขึ้นไปหาหลวงพ่อของตัวเองอีกนี่หลวงพ่อองค์นี้มาจากนี่หูหนวกนะหลวงพ่อต้องพูดเสียงดังๆนะถ้าไม่ดังไม่ได้ยินนะเป็นว่าเข้าใจทั้งสองที่มาก็เตรียมท่าต้อนรับกันพอตอนนี้ขึ้นไปหาก็สบายดีวะ ขึ้นเลยเนี่ย สบายเด้ สุดท้ายคนเขานึกว่าพระทะเลาะกันวิ่งออกมาที่ไหนเขาวิ่งออกมาดูที่ไหนได้พระหลวงตาสวัสดีการพ่อเณรแนะนำ <laughs> จบแล้วล่ะหมด